ออกตลาด
รถโดยสารสมัยเก่าบอก
รถโดยสารเหมือนกับสมัยเก่าอ่ะ
ฝันนะ
แต่เขาทำไมเขาต้องให้ผมไปขึ้น รถหกล้อด้วยผมก็งงอยู่เนี่ย ไม่เกี่ยวจำได้แค่นั้นนะ
ขึ้นไหมได้ขึ้นไหม
ขึ้นมันก็ต้องออกเลขหกอ่ะ
ขึ้นนั่งเลย แล้วรู้เป้าหมายไหมที่จะไป
ก็ไม่ดูมันขี่ไปทางตะวันออกตลาดอ่ะ
ตะวันออกอีกแล้ว
นี่เราไม่รู้แต่ป๋องนามผมก็ป๋องนะ
<laughs>
นามผมก็ป๋องอ่ะ
อันนี้ฝันเป็นเรื่องเป็นราวแสดงว่าจำได้
ก็จำได้นิดเดียวช็อตสั้นๆเหมือนเดิมไม่ยาวผมฝันได้ไหมตื่นนะเอ้าฝันว่าทำไมต้องไปขึ้นรถหกล้อ หรือหกจะมาหรือเปล่า ผมก็ป๋องด้วยนามแปดด้วย
6 กับ 9
68 69 69ไปได้นะ
มันตัวเดียวกันนะ6 กับ
ตัวเดียวกันนะ68
9
69อันนี้พูดให้ฟังเฉยๆออกไม่ออกไม่รู้
เล่าสู่กันฟังนะครับเล่าสู่กันฟัง
ก็อยู่ประมาณนี้นะครับก็ไม่มีอะไรตื่นเต้นเท่าไหร่หรอก
นี่ความฝัน
คำฝัน
ครับลุงป๋องครับวันนี้ ว่าไงเนาะกระป๋อง
ฝันว่าผู้หญิงผัวเอาผู้หญิงมานอนในบ้านก็เอาเลข4มาแล้ว0ก็น่าจะมีเลข0แน่นอนจะประมาณนั้นถ้าภาษาเราก็ว่า0นะครับ406สวยไหมก็ถือว่าสวยจ้าแล้วแต่จับลองดูจ้า ครับ
กวางมันยืน กวางยืน
อ๋อ
โอ้ย
คือลองดูจ้ะลองดูจ้ะเพราะว่าทุกอย่างมันก็เป็นแนวทางหมด
เห็นชัดๆเลยเด็ดลุงป๋อง
ฝันว่าได้หอก แล้วก็มีหมาไล่ กัดตอนหอก
คือเป็นยังสี่หนอ
นะครับก็
ลุงป๋อง
อะไร ว่าเราจะเอาอะไรแล้วก็ไปเลยไม่ต้องไปเป๋นะ ผมไม่อยากให้เป๋นะความคิดของคนนะ คือถ้าเราไปรวนแล้วก็จะทำเสียสมาธิ ก็ถ้ามีอย่างเดียวคือ วันนี้อย่าให้มีอะไรมาขวาง จอดรถก็อย่าขวางหน้าบ้านตัวเอง
ลวงตลอด
นะครับ คือให้อะไรที่มันผ่านไปฉลุยอะ คือถ้ามีคน มาพูดหรือโมโหหุนหันทำให้เราอารมณ์เสียเราก็เลี่ยง อย่าไปต่อกรแล้วก็หลบฉากหลบอะไรไปแบบนี้ทำใจให้สบายว่างั้นเถอะแล้วก็จะมีโชค แต่ถ้าไปเราไปขึ้นไปวันนั้นถ้าได้ศูนย์ <laughs> คือจะ ไม่ถูกนะคือต้องอารมณ์ดีอะ
ยิ้มตั้งแต่ต้นคลิปแล้วยิ้ม
ยิ้มสู้ เจอปัญหาเราก็เลี่ยงประมาณนี้จ้ะ
ยิ้ม ยิ้ม
พยายามเลี่ยงเลี่ยงคืออะไรที่ไปเป็นพูดง่ายเป็นโบราณก็ว่าทำไปขวางอะไรไว้เราก็จัดการเปิดประตูโชคเข้าบ้านอะไรประมาณนี้นะ
นี่เคล็ดลับนะนิดนิด
ครับก็นิดๆหน่อยๆนะครับ พอได้อยู่ประมาณนั้นละ อ๋อมีคนให้พระเครื่องพระเครื่องก็จะนับองค์จ้ะ คือปกติถ้าเป็นพระพุทธรูปจะเป็น9ถ้า พระเครื่องจะเป็นเลข6จะเล็กกว่าพระพุทธรูปนะจะเป็น6คือกลับหัวกลับหางของเลข9อาจจะเป็น66 62หรืออะไรไปประมาณนี้65แล้วแต่จำนวนพระที่เราได้นะถ้าได้เป็นคู่ก็ จะเป็น66กับ62นี่ประมาณนี้จ้ะ ฝันเห็นตุ๊กแกไม่ต้องพูดอะไรแล้วก็4999จะประมาณนั้นจ้ะ ฝันเห็นพระสงฆ์ก็มี8โอ้โหคนถ่ายไปคนละทิศคนละทางนะแต่ส่วนมากก็กุ้งอะไรก็เยอะ